สวัสดีครับ พื้นหลังแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าคลิปนี้เป็นคลิป พี วี พี นะครับ เป็นคลิป พี วี พี ของตัวละครใหม่อย่างสกาดี้สีเขียว ซึ่งเป็นตัวละครที่ทำมา support ให้กับตัวละครแล็กนาล็อกแล้วก็ยักษ์ที่เป็นสายจุดอ่อนนะครับ เป็นจุดอ่อนที่ buff damage ให้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถลงไป support เรื่องความสามารถและการโจมตีให้กับแล็กแล้วก็เผ่ายักษ์ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องจุดอ่อนล้วนๆนะฮะ ถึงแม้ว่าการ support ให้กับตัวละครที่ใช้ skill มีเอฟเฟกต์จุดอ่อนแบบนี้จะรีดประสิทธิภาพของสกาดี้เขียวตัวนี้ได้ดีมากๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าใช้จุดอ่อนเนี่ยเวลาอยู่กับตัวละครอย่างสกาดี้สีเขียวเนี่ยจะไม่สนต้านทาน cri ของเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หากสกาดี้ไม่ติด debuff ก็จะทำให้ cri rate เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ skill หมู่ก็จะล้าง debuff ได้อีกนะฮะทำให้มันเรียกได้ว่าคุ้มค่ากับพวกแล็กนาล็อกแล้วก็ยักษ์ที่ตีจุดอ่อนนั่นเองนั่นแหละ แล้วก็ครั้งนี้เราจะมาลงสามัญนะครับ เราจะไม่ลงขั้นสูงนะครับ ทีมที่เราจัดลงในคลิปนี้ที่เราไปลองเล่นมาแล้วเรารู้สึกว่าน่าจะเหมาะในช่วงแรกๆหรือเปล่า ก็อาจจะไม่นะครับ เป็นทีมที่แล็กนาล็อกล้วนเลย support ก็จะเป็น King ดี เอ็น เอ นะครับ เอามาสามารถใช้พรสวรรค์ในการล้าง debuff แล้วก็ heal เลือดได้นั่นเองนะครับ ตัวของเฮลเนี่ยต้องยอมรับว่าไปลองเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะ เมื่อเจอทีมราชาเซลดิตนะครับ จะติดตรงที่ว่าหากต้องการพังโล่นะครับ หากต้องการพังโล่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เฮลจริงๆ ก็อาจจะต้องเสี่ยงการโดนลบตัวของ skill อมตะ เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยทีมราชาส่วนใหญ่มักจะติดสร้อยหอยตาม เอ้ย อะไรวะเดี๋ยวนะ ติดห้อยสอยตามด้วยเอทารอซ่าแดง <laughs> ไม่ใช่หอยตาม จะมีเอทารอซ่าแดงนะครับ ทำให้เวลาใช้ skill แล้วจะติดลบ buff นะครับ ตัวของตัวของเฮลเนี่ยก็จะโดนลบอมตะทิ้งไป อันนี้ก็เป็นจุดที่จะต้องพิจารณากันต่อไปนะครับ และแน่นอนด้วยความที่สกาดี้ ซี ซี มันน้อยเนี่ย หากบ้านพลังบัญชีน้อยๆเนี่ยก็จะโดนกด ซี ซี ลงไปอีกนะครับ ซี ซี ของเราที่ทำได้จะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน จริงๆมันได้ประมาณสัก เจ็ดหมื่น แหละ แต่ว่าหนึ่งเลยคือแฟร์เราไม่ครบนะครับ ทางด้านแฟร์อาวุธเนี่ยไม่มี แล้วก็หมวกขาดไปหนึ่ง อุปกรณ์ที่เราสลักได้เป็นเลือดป้องเนี่ยก็ทำได้ไม่เต็ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ของไม่เหลือแล้ว ได้ประมาณนี้จริงๆนะฮะ แล้วก็ตัวประสานเนี่ยเราจะให้เป็นล็อกซี่ ทามิเอล แล้วก็คิงที่เพิ่มเจาะเกาะนะครับ ส่วน ดี เอ็น เอ King เนี่ยก็เป็นมิริมละกันนะฮะ สำหรับการเล่นจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนในสามัญ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
ในรอบแรกเราเจออีกฝั่งเป็นทีมไม่ระบุนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นคนเล่นโดย ซี ซี เท่านี้ แล้วเราจะเล่นยังไงดีนะ เราเปิดมา เราจะขอใช้ อืม เราจะลดป้องกัน เราจะตีแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตีเมอร์ลีนไปแล้วกัน ตีเมอร์ลีนไปนะฮะ ลด damage ฝั่งตรงข้ามไปก่อน ทำให้อีกฝั่งเนี่ยลด damage ที่สร้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค เราไม่อยากให้มิริมติดไอเนี่ย เพราะเราไม่มีลบ buff ไง เราไม่อยากให้มิริมมันติด เขาเรียกว่าติดอะไรนะ โอ้ยโดนหนักจังเลย ติดโหนกระแส เออ กว่าจะเรียกถูก อ่า แล้วก็ทีนี้ โอ้ ดูสภาพ การ์ดไม่ขึ้นมือเลย อ่า เราจะ เราจะต้องตบนะฮะ แล้วก็ มิริมติดโหนกระแสแน่เลยวะ แล้วก็แบบนี้ นะครับ แล้วก็ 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 อ่ะ ตีไป การ์ดไม่มีเลยอะ ตอนนี้การ์ดไม่มี อึ๊บ อึ๊บ ใครติด ใครติด เอ้ย คนที่ติดเป็นเมอร์ลีนว่ะ ได้ว่ะ แล้วก็ อ่ะ เฮลหมดแล้วนะฮะ เฮลหมดแล้ว ตอนนี้ส่วนกระแสเฮลหมดเรียบร้อย แต่ว่าส่วนกระแสเรายังมีอยู่ ส่วนกระแสเราหมด turn หน้าเว้ย เฮ้ย อย่าตีหมู่มากนี่ อย่าตีหมู่เยอะ เอ้ย อย่าตี เฮ้ย แต่การ์ดที่แอร์เราก็ไม่ขึ้นมือเลยนี่ว่ะ โอ้โห แม่ เลือดเต็มไหมนะ เราจะปาด เราจะปาดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาใหม่ดิ เราจะปาดนี่ไปก่อนใช่ไหม แล้วก็ยังไงดีวะ เดี๋ยวนะ ประเด็นคือเราไม่มีส่วนกระแสป่ะ แบบนี้แล้วกัน แล้วก็แบบนี้ เราไม่มีส่วนกระแสติดอยู่ คิดว่าน่าจะไม่มีใครตายแบบนี้แหละ โอเค อู้ เหลือไว้ทำไมเนี่ย เราน่าจะแตกเองแล้วแหละ เพราะว่าเราดูดเลือดไม่ขึ้น อันติมันรวมพอดีว่ะ เออ ไม่แตกจ้า ไม่แตกจ้า เราจะเปิดโล่แล้วก็ฮิว ก็ติดแคปอยู่ดี แต่ยังดีที่ได้ฮิวกลับมานะ เพราะว่าเขาอันติไง เออ พอเขาอันติปุ๊บ เขาก็ตัดเลือดเราไม่ได้ จะยื้ออีกนานไหม จะยื้ออีกนานเปล่า คิดว่าเราน่าจะปิดรอบนี้ได้แล้วแหละ ตีบุญฮิวไปเลยสองใบ ยังไงครับ ได้หรือยังครับ ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยฮะ ตี แล้วก็ให้มันรวมการ์ด เอาติด debuff ตัวเองไปก่อน อ่าได้ได้จบได้แล้วแหละครับ อ่าจบได้แล้ว รอบที่สองครับ เจอเอสแดงอีกแล้วครับ รอบที่สอง จากที่ลองไปทดสอบมาเราก็เจอแต่เอสแดงบ่อยมากนะ รอบนี้เราก็เจอแต่เอสแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำไงถึงจะเปิดโล่ได้ เราก็ต้องยอมสละนะฮะ ยอมสละ ตัวสวนกระแสของเฮลทิ้งไปนั่นเอง เราก็จะต้องเปิดแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ไหม หลบหลีกสิ เออ หลบสิ หลบ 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 โลไม่แตกเลยเป็นยังไง เออ ปาดไปเท่าไหร่ แม่ การ์ดมาแบบ สภาพดูการ์ดดูสภาพการ์ดด้วย ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะจะชุบใครนะครับ จะสวนกระแสใส่ใครครับ อ่ะ ใส่อีนี่เรียบร้อย กูเรียบร้อยนะฮะ บุญฮิวไม่เหลือแล้ว เออ และการ์ด การ์ดน่าโมโหอ่ะ มีแต่ความน่าโมโห การ์ดไม่มีแต่สิ่งน่าโมโห ตี นะฮะ ตี แล้วก็ตีไป เก็บดัดไว้ทำไมไม่รู้ อ่า โอเค ได้อยู่นะครับ อ่า แล้วก็ซีเกิดแตกแน่นอน สกาดี้ขึ้นมือเยอะมากๆ ทั้งๆที่ตัวเองไม่มี damage กูไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ การ์ดบุญฮิวไปไหนแล้วเนี่ย การ์ดบุญฮิวไปไหนอะ ulti เขามาแน่เลยว่ะ ulti มาจริงด้วยเป็นไง อืม แล้วดูสภาพการ์ดแบบนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวนะ สกิด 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 จุดอ่อนนะครับ ดู damage เออ แตกอยู่เป็นไง เอ้ย จบครับ รอบที่สอง รอบนี้เราเจอเป็นมนุษย์นะครับ มนุษย์ collab บุญฮิวแดงด้วย เราจะไม่แปะ debuff นะครับ เพราะว่าสกาดี้มันจะแปะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่าตัวบุญฮิวเนี่ยแปะไปแล้วก่อนหน้านี้นั่นเอง เราจะตีแบบนี้ แล้วก็ตีด้วยเฮล แล้วก็ตามด้วยบุญฮิวทีหลังนั่นเอง ใช้ skill เบาๆเช็คหลบไปก่อน เนี่ยเห็นปะ เหมือนเพลการ์ดเป๊ะๆเลย คือเป็นจุดอ่อนที่ไม่มี damage อะว่าง่ายๆ อื้อหือ มันหมดกระดอน เหมือน เหมือนนึกถึงเพลการ์ด คือ sup ดีมากเว้ย sup ดี เอกลักษณ์ดีใช่ไหม อ่า แต่ว่า skill เนี่ย จุดอ่อน เป็นจุดอ่อนที่ damage เบามากๆ จนบางทีก็คิดว่า คิดว่า bug เหมือนกัน จุดอ่อนแบบไม่ควรเป็นจุดอ่อนอะว่าง่ายๆ เดี๋ยวเราจะลองตี debuff นะครับ แล้วก็แปะไป แปะไป แล้วก็ debuff เนี่ย debuff ตัวเนี้ยจะแปะหลังจากที่สกาดี้ทำ damage นะครับ อืม debuff ลดความสามารถด้านการป้องกันลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะ เขาเรียกว่าจะ activate หลังจากที่สกาดี้สร้าง damage แล้วเท่านั้น แล้วการ์ดบุญฮิวไม่มาแล้วอ่ะ การ์ดบุญฮิวไม่มาแล้วอ่ะ โชคดีที่ถ้าไม่ติด debuff เลยจะแปะ crit rate ให้กับทีมได้ตลอดเวลานะฮะ โชคดีตรงนี้ อีกฝั่ง buff จะเยอะไปแล้วนะ หืม buff จะเยอะไปแล้วนะ เราจะ อ่ะ ตายได้แล้วนะ เออ ตายได้แล้วนะ สำหรับในรอบนี้เจอทีมเดิมปะวะ ไม่ใช่ เพราะว่าคนละแฟชั่น เราตีอีแฮอินไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าเบลุมันยั่วยุ มันช่างน่าหงุดหงิดซะจริงๆเลย เราจะต้องเปิดหนึ่งตีหนึ่ง แล้วก็ อ่ะ ลืมไปแล้วว่าเวลามันชุบตัวเองอ่ะ มันจะมียั่วยุอยู่ไหม อันนี้ลืมนะฮะ ก็เลยจะต้อง อ่า ยังยั่วยุอยู่เลย
これは私が決めたことです。
ลืมลืมลืม อันนี้ผิดพลาด อันนี้ผิดพลาด ลืมลืมลืม อุตส่าห์จะไปเล็งอีเฮอิน แย่จัง มันลบบัฟไง น่าโมโหจริงๆเลย อ่า โอเค เนื่องจากว่าเราติด ชุบชีวิตนะฮะ ยักษ์เขียวเราตุยเรียบร้อย เราขอแปะ debuff ให้ตัวเองก่อนละกัน เสร็จแล้วเราก็จะไปตีแฮอินซะ แกโดนแน่ๆ แกโดนฉันแน่ๆ แล้วก็ เอาไหม มั่นปะ มั่นปะ <laughs> มั่นใจปะ มั่นเกิน เออ มั่นเกิน ขั้นสองไปเลย เออ เออ มั่นเป็นไงล่ะ มั่น <laughs> แต่ว่าเรียกมั่น เฮ้ย บันนักล่าลงมาว่ะ ดีมาก เราชอบ debuff มีอยู่เว้ย มีอยู่ มีอยู่ อืม เราจะสาบ เอาใหม่ เอาใหม่นะฮะ เราจะตีไปก่อน แล้วก็ แบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็จะสาบหินปิดท้าย ถ้าไม่ตายก็คือสาบหินไว้เลยอะ ว่าง่ายๆ เออ ถ้าไม่ตายสาบหินทิ้งไว้เลย อยากลงเอาสกาดี้ไปลงกับทีมยักษ์เหมือนกันนะ แต่ว่ายักษ์มันไม่มีตัวที่ตีจุดอ่อน เล่นได้แหละ แต่มันได้แค่แจกความสามารถในการโจมตีเฉยๆ แล้วก็ใช้ตีหมู่จะล้าง debuff แค่นั้นแหละ ที่เราเห็นแค่ตรงนี้อะเนาะ แล้วก็เราจะปึ้ม ปึ้ม ปึ้ม น่าจะแตกแล้วแหละ แล้วประเด็นคือมัน มันตีแรงไง <laughs> เออ ประเด็นคือมันตีแรงไงล่ะ ให้สกาดี้ตีไปก่อน สกาดี้ตีเบา สกาดี้จะได้ไม่แตก ทีมจะได้ไม่แตก แล้วสกาดี้ยิ่งตียิ่งแรงนะฮะ เพราะว่าไม่มี debuff อ่ะ ตอนนี้ stack ครบแล้ว ก็ไม่เบานะเห็นปะ อือ อ่ะ ตอนนี้ตี ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าตี stack debuff ทุก turn อยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้สกาดี้เรามี stack อยู่ หก สามสิบแปด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย น่าจะแตก ยังไงก็น่าจะแพ้วะวะ เออ เป็นไงล่ะ เออ บุญฮิวไปละ เข่าอ่อนเรียบร้อย เออ มิลิมติดระงับ เอฟเฟกต์ skill ช่างมัน เราจะรีบฮิวทำไมวะเนี่ย อืม เราจะเคาะแบบนี้นะฮะ แล้วก็มันน่าจะแตกไหมอะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ เอ้ย ทำไมเราไม่สาบมิลิมล่ะ ทำไมเราไม่สาบมิลิม โลแตกแล้ว อ๋อ เออ อ่ะ มังกรคุ้มข้างเรียบร้อย การ์ดดำทั้งสนามไปดิ ดำไหม ไม่ดำ มิลิมรวมอีกต่างหาก มิลิมมันรวมอีกต่างหาก มีไฟหนึ่งดอก ตีเดียวอ่ะ โชคดีที่อมตะยังอยู่ แล้วก็เดียเน่เรา แจกด้วย นั่นไง นั่นไง ดีมากๆเลย ถ้าอย่างนั้นนะฮะ ถ้าอย่างนั้นขอสกิด สกิด เอิ่ม อืม สกิด สกิด แล้วก็สาบหิน อ่า ส่วนกระแสคือแล้ว ทีนี้มิลิมก็น่าจะแตก อ่า เสร็จแล้วก็สาบหิน เนี่ย การที่ ดี เอ็น เอ ตีหมู่เมื่อกี้นะฮะ คิง ดีแอน เนี่ย ก็จะได้สถานะการล้าง buff ของเอกลักษณ์ของสกาดี้ด้วยนะครับ ที่จะล้าง buff แล้วก็เพิ่ม crit damage ให้กับพวกพ้องนั่นเองนะฮะ แต่ว่ามันไม่มี debuff ให้ถอนเนี่ยเมื่อกี้ ก็เลยไม่ได้ฮิวเลือด เอ้ย ไม่ได้เพิ่ม crit damage นั่นเองนะครับ สังเกตจาก stack ของสกาดี้เมื่อกี้ที่เป็นเลขศูนย์นั่นแหละไม่ขึ้น จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสกาดี้สีเขียวกับทีม Full Ragnarok นะครับ support ด้วย King ดี แอน ก็เอาจริงๆถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเสี่ยงในปัจจุบันนะครับ ด้วยความที่มันเจอทีม full ปีศาจค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ แล้วก็ full ปีศาจมักจะมีเอทารอซ่าสีแดง และการเอาเฮลไปลงเนี่ย เมื่อผสมกับการเจอเอทารอซ่าสีแดงเนี่ยทำให้เฮลนั้นจะเสียสวนกระแสไปโดยทันทีอัตโนมัติเลยนะฮะ ยากที่จะเล่นพอสมควรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคิดว่าเป็นตัวที่รออนาคตพอสมควรนะครับ รออนาคตนะฮะ เพราะว่า Ragnarok เนี่ยยังมีตัวมาอีกเยอะ และ Ragnarok ที่มีจุดอ่อนเนี่ยก็อาจจะมีให้ใช้งานอีกเยอะพอสมควรนะครับ นั่นแหละฮะ อาจจะเป็นการรอเทียร์สีแดงอัปเกรดเป็น แอล อาร์ ก็ได้นะครับ เทพเจ้าจุดอ่อนเนี่ยจำได้เลยตอนมาครั้งแรกเนี่ย one turn kill ด้วยเทียร์เนี่ยยังเป็นภาพที่ตราตรึงอยู่นะฮะ ถ้าเป็น แอล อาร์ กลับมาเนี่ยเทียร์คิดว่าน่าจะพังงาดพอสมควรเลย แล้วก็สามารถใช้คู่กับสกาดี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ณปัจจุบันเนี่ยมันถึงมันจะเป็น step up ก็จริงนะฮะ ถึงจะเป็น step up ก็จริง แต่ว่าความถูกก็แลกมาด้วยการันตีนะฮะ ถ้าการันตีก็ถือว่าเจ็บ ถ้าไม่การันตีก็โชคดีไปนะฮะ แต่ว่าเก็บเพชรไว้ตู้เฟสเถอะนะฮะ ใครจะกดนะฮะ เก็บเพชรไว้ตู้เฟสเถอะ เทียบกับการที่ต้องใช้บุญฮิลเอย ใช้เฮลเอย แล้วก็ support ที่ยังไม่มีเฉพาะแร็กนาร็อกเนี่ยยากนะครับ เพราะว่าแร็กนาร็อกมันกระจายไปหลายเผ่ามากเลยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันเนาะ พอหอมปากหอมคอนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ